สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรานะคะ
Kelly Cosmetics ค่ะ
วันนี้นะคะพี่อิ่มบรรยากาศก็คืออย่างที่เราคุ้นเคย
ค่ะอยู่ที่
ตอนนี้ ห้างน้อมจิตบางกะปินั่นเองก็คือ
ถูกต้อง
ร้านเราอีกหนึ่งสาขานั่นเองนะคะ
ค่ะ เราก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่แบบยังขายดิบขายดีอยู่ในร้านเหมือนเดิมค่ะน้องเฟิร์น
ใช่ค่ะ ก็คือเป็นแบรนด์ของสีผมนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักแบรนด์นี้ค่ะ
ใช่
ก็คือแบรนด์
นิกาโอะค่ะ
นิกาโอนั่นเองนะคะ
เดี๋ยวเราให้ดูนิดนึง
ใช่ กล่องเป็นแบบนี้ นี่เนาะคือทุกคนอาจจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตาตามโซเชียลหรือว่าตามต่างๆ หรือว่าบล็อกเกอร์รีวิว
ใช่ ที่ดังๆของเขาเลยก็จะเป็นตัวฟอกตัวนี้เลยแม็กไลท์นั่นเองค่ะ
ใช่
คือฟอกได้สีแบบ
ระดับที่สว่าง
ถูกต้องแล้วก็พอย้อมสีของเขาก็จะได้สีที่แบบสวยสดงดงามมากน้องเฟิร์น่
ใช ค่ะ แล้วก็คือตัวนี้มันแปลกใหม่ตรงที่ว่าปกติแล้วครีมฟอกเนี่ยเขาจะเป็นแบบผง แล้วก็มาผสมกับตัวน้ำยาอีกทีนึงใช่ไหมพี่อิ่มแต่อันเนี้ย
ใช่ ค่ะ อันนี้คือง่ายเลย
เป็นแบบครีม
ใช่เป็นแบบครีมแบบอยู่ในหลอดเลยเดี๋ยวลองแกะให้ดู
ใช่ เป็นเหมือนน้ำยาย้อมผม
เหมือนเป็น ใช่เลยค่ะเหมือนเป็นสีย้อมผมเลยนี
ใช่ค่ะปึ๊บเวลาซื้อเราก็จะได้ตัว
่
developer คู่กันไปเนาะตัวนี้เอามาผสมแล้วก็ใช้วิธีการป้ายเหมือนวิธีการย้อมผมเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ก็คือสะดวกสบายง่ายไม่ต้องกลัวแบบเป็นผงหกเลอะเทอะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นสินค้าแบบเรียกว่าเอามากี่รอบ
หมดตลอดเลย
เป็นแบบร้อยโหลก็คือ
หมดจริงๆ
ไวมากฉะนั้นคือเราขายราคาพิเศษด้วยเนอะพี่อี้ใครสนใจก็ต้องรีบแวะเข้ามาดูหรือจะเป็นในโทนของส่วนสีผม
ใช่ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ ใช่มีทั้งตั้งแต่สีแบบทั่วๆไป
หรือจะเป็นพาสเทลแบบนี้
สีพาสเทลก็จะมีทั้งชมพูม่วงเขียวใช่
ม่วงเขียว ฟ้าแดงหรืออะไรที่แบบ หรือว่าเป็นโทนเทา
โอโทนเทานี่แบบ
ฮิตมาก
เป็นสีฮอตฮิตมากช่วงนี้น้องเฟิร์น
ใช่ค่ะ ใครสนใจนะคือแบบตอนนี้เขากำลังเน้นทำผมสีเทากัน หรือว่าผมหม่นๆเนาะแบรนด์นี้ก็โอก็เป็นแบรนด์ที่แบบน่าสนใจอีกหนึ่งแบรนด์
ใช่ค่ะ เป็นแบรนด์ที่เราแนะนำเลย
ก็แวะ ใช่แวะเข้ามาดูกันได้เลย เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่คุณภาพดี
ใช่
ราคาถูก แล้วก็เป็นแบรนด์ที่แบบช่างผมชั้นนำเลือกใช้เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้นะ ใครสนใจก็แวะมาได้
ได้เลยที่ร้านเราที่สาขา Happy Land Center ค่ะสาขานี้จะอยู่ชั้น1นะคะติดกับศูนย์อาหาร Happy Land เลย
อ๋อ คือเดินเข้ามาก็คือเจอร้านเราเลยอยู่ซ้ายมือ
ใช
หรือ่เดินทะลุศูนย์อาหารเข้ามา
ได้เลยค่ะ
ก็จะเห็นร้านเราเหมือนกันนะคะ ร้าน Kelly Cosmetics ก็คือหาได้ง่ายมากนะ
ค่ะ ค่ะ
หรือใครบอกว่าเอ้ยอยากดูแบรนด์อื่นๆ มีไหม
มีเยอะมากสีผมของเราค่ะน้องเฟิร์น
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ชั้นนำพวก L'Oreal นะคะ Schwarzkopf DCAT Roland หรือ Berlina
มีหมดเลย มีใช่แล้วก็ดิปโซอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยค่ะน้องเฟิร์น
นะคะ ใช่ สนใจสีไหน สนใจแบรนด์ไหน หรือว่ายี่ห้อไหน เข้ามาแวะ เข้ามาเลือกชม
ได้หรือว่าใครที่แบบไม่สะดวกจริงๆก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะตอนนี้เรามีทั้งทางเว็บไซต์ของ Kelly Cosmetics เองเลย
ค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะ หรือว่าถ้าบอกว่าอุ๊ยไม่สะดวกกับเว็บไซต์อยากพูดคุยกับแอดมิน
ได้ก็สามารถสั่งซื้อผ่านทาง Facebook ก็ได้ LINE ก็ได้ค่ะ หรือ Instagram ก็ได้เลย
ใช่ค่ะ ก็จะมีแอดมินคอยตอบนะคะ คอยแนะนำหรือลูกค้าแบบว่าแคปรูปมาว่ารูปในอินเทอร์เน็ตสีประมาณนี้
ค่ะ
มีแบรนด์ไหนที่ใกล้เคียงหรือว่าน่าสนใจแบบไหนบ้าง
ได้เดี๋ยวแอดมินเราก็จะแนะนำสีที่ใช่แล้วก็เหมาะกับลูกค้าให้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็เป็นการแนะนำสั้นๆเพียงเท่านี้ ใครอยากดูคลิปอื่นเพิ่มเติมเนอะหรือว่าอยากไปดูการแนะนำการแต่งหน้าหรืออะไรก็เข้าไปที่
ค่ะ
YouTube ได้นะคะ
ได้เลยค่ะ แล้วก็ฝากกด Subscribe พวกเราด้วย
ใช
ใช่เราก็จะได้เห็นแบบคลิปวิดีโอใหม่ๆที่เราแบบนำเสนอสินค้า
่
แล้วก็มีอาจจะเป็นพวกรีวิวหรือว่าแนะนำการใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ
ใช่ค่ะ ก็คืออย่างที่พี่อิมบอกเลยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ